ครับมารับชม งานลอกเนาะลอกสติกเกอร์อลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับผมตอนนี้กำลัง ทำการลอกอยู่นะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวอาจารย์สุขจะมารีวิวให้รับชม เนาะลอกว่ามันจะ เนื้องานชิ้นงานเนาะที่เรา ที่ทีมงานช่างยิงกาวเนาะมันจะ ออกมาแบบไหนครับผมประมาณไหนนี่ครับตอนนี้กำลัง ทำการลอกอยู่นะครับผมก็ เสา เสาลอกไปแล้วครับลอกเมื่อวานนะครับผมเสา ตำแหน่งเสาเสาลอกไปแล้วนะครับผม เนี่ยทางนี้ก็กำลังลอกอยู่นะครับผม ลอกไล่มานะครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้เหลือ ทั้งแถบเลยครับผมแต่โซนฝั่งโน้น ลอกไปแล้ว นะครับโซนฝั่งโน้นลอกไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลอกฝั่งนี้อยู่นะครับทุกท่าน ลอกด้านหน้าอ่าครับ นี่ด้านหน้าที่กำลังลอกอยู่ นะครับ ลอก นี่ครับ เหนียวแน่นเหนียวมากนะครับผม ตัวนี้ นี่นะครับ เอาออกมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเราไปดูผิวที่ลอกเสร็จแล้วนะครับผมว่าจะเรียบเนียน สักประมาณเท่าไหร่นะครับผม ครับ เดี๋ยวไปรับชมผิวที่ ลอกเสร็จนะครับผม นี่ครับโซนฝั่งนี้ที่ลอกไปแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมยาวเลย นะครับผม เดี๋ยวอาจารย์สุขจะพามาดูผิวใกล้ๆนะครับผมว่า จะเรียบเนียนประมาณไหนนะครับผม นี่ครับทุกท่าน นี่ครับ จอย ที่ยิงเนาะ ยิงนะครับที่ลอกแล้ว นะครับผม เข้ามุม ก็ เรียบเนียน ก็แลดูสวยงาม นะครับผม นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามอยู่นะครับผมทุกท่าน นี่นะครับผม โอเคครับผมขั้นตอนนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ